สวัสดีค่ะ ร้านคาเฟ่ Amethyst นะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ รถ GoKart นะคะ รถ GoKart ของเรานะคะเป็นระบบไฟฟ้าค่ะ โครงเป็นรถ GoKart และมี balance board เป็นตัว ขับเคลื่อนนะคะ หนึ่งเลยนะคะ วิธีการที่จะมาเล่น GoKart ได้นะคะ ให้ลูกค้าอุดหนุนทางร้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางร้านโซนร้านกาแฟ หรือจะเป็นทางโซนร้านอาหารก็ได้นะคะหนึ่งใบเสร็จนะคะ ลูกค้าจะซื้อกี่รายการก็ได้นำมาตรงจุดบริการ GoKart ได้เลยนะคะ เจ้าหน้าที่ของเรานะคะ จะมีการตรวจสอบดูใบเสร็จ และให้ลูกค้านะคะถ่ายรูปเช็คอินร้าน หรือลูกค้าไม่สะดวกที่จะถ่ายรูปเช็คอินร้านนะคะ ให้ไปรีวิวในเพจร้านหรือ Google Map ได้ค่ะ